นี่เราไม่ได้ดูอันนี้มันมันซิมเก่าไงซิมสองจีแล้วมันเปลี่ยนเป็นสอง
ไม่ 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 ใช่ไหมพิเศษแทนได้ครับหนึ่งสองสามเสกสามครั้งปัน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใช้กระดิ่งพิเศษแทนได้ปันครับผ้ายังอยู่ไหม อยู่ครับยื่นมือไปข้างหน้าหนึ่งมือครับ คว่ำมือลงยกมือขึ้นสูงสูงเสกสามครั้งครับปัน เสกสามครั้งเอามือต่ำลงนิดนึงครับเสกสามครั้งเสกสามครั้ง เสกไม่ใช่เคาะค่ะเสกเสกเสกเอาอะไรเอาอะไรใส่ลงไปเอาอะไรใส่ลงไปนี่ดูคนสวยหนูมาเสกให้พี่เขาดูสิคะหนูลุกมาเสก เสกหน่อยเสก น่านเป็นไง นั่งลงที่เดิมค่ะ เสกสามครั้ง อ่านับดังๆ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 ไม่ใช่หนึ่งสองสามดังๆให้คนข้างหลังได้ยินด้วย หนึ่งสองสาม ได้ไหมปันโอเคครับ เป่าหนึ่งทีเป่าครับไม่ถุยเอาใหม่ เพียง คุณแม่ชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ
หยิบออกมาครับผมโชว์คนดูแล้วก็เดินไปมอบให้กับคุณแม่สองมือครับโชว์คนดูสองมือก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อน อ๋ออันนี้คือสิ่งที่แม่เขาอยากได้ครับเอ้ยปันมาดิปันมาดิถือมาด้วยถือมาด้วย อันนี้คือสิ่งที่แม่เขาอยากได้ครับผมเอาเชิญคุณแม่ขึ้นมารับดีกว่าครับผม ผมล้อเล่นผมล้อเล่นปันพี่ล้อเล่นยืนตรงกลางแถวตรงหันหน้าหาคนดูเหงื่อไม่ต้องมาครับเหงื่อไม่ต้องมา เอาจริงเลยไม่ล้อเล่นตอนนี้พี่เอาจริงนะครับพี่ไม่ล้อเล่นนะปันเอาจริงนะยื่นมือไปข้างหน้าแบบนี้ครับเอาสองมือติดกัน ติดกันครับห้ามกระดุกกระดิกพี่เอาจริงนะครับไม่ล้อเล่นถอยหลังนิดนึงครับ ห้ามกระดุกกระดิกนะพี่เอาจริงนะครับการแสดงชุดต่อไปนี้ครับจะเป็นการแสดงที่หวาดเสียวสักเล็กน้อยครับเป็นการแสดงที่หวาดเสียวทำการแสดงทีไรไม่เคยพลาด เลยสักครั้งเดียวพร้อมไหมครับปัน
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อม
Are you ready?
Let's go.
ไป จะให้ไปไหนวะ แม่ย้ายโรงเรียนน้องด่วนเลยนะครับผม เอามานี่นี่ดูคนนี้คนนี้คนสวยลุกมาค่ะ ฟัง Are you ready?
Yeah.
ได้ นั่งลงที่เดิมนะครับคนสวย เอาใหม่ Are you ready?
Yes.
พร้อมครับ พี่เอาจริงนะครับไม่ล้อเล่นอันตรายนะครับ ปันครับกำอันนี้ไว้แน่นๆสองมือจับแบบนี้ จับเหมือนกันครับห้ามกระดุกกระดิกพี่เอาจริงไม่ล้อเล่น พร้อมไหมครับ คุณแม่เคยพาไปเที่ยวสวนสัตว์ไหม
เคย
เคยไหมครับ
เคย
กลัวสัตว์อะไรที่สุด
สิงโต
ขออภัยทุกท่านผมไม่สามารถนำสิงโตมาใส่ไว้ในนี้ได้ ในนี้คืองูเห่าครับ เห่าอย่างเดียวไม่กัดทุกคนที่นั่งดูอยู่ตรงนี้จะไม่ได้รับอันตรายเลยนอกจากเขาคนเดียวเท่านั้น เดี๋ยวผมจะเป่าขลุ่ยครับ พี่พูดจริงไม่ได้ล้อเล่นหันหน้าหาคนดู เดี๋ยวพี่จะเป่าขลุ่ยงูจะค่อยๆเลื้อยจากแขนนี้ ผ่านรอบคอปันหนึ่งรอบเลื้อยผ่านมาตรงนี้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 วนตรงนี้สามรอบ แล้วก็จะเลื้อยกลับเข้าไปข้างในนี้เป็นงูเห่าที่ผมนำมาจากอินเดียครับเป็นพันธุ์ที่ดุร้าย งูเห่าไทยทุกคนครับดุแล้วงูเห่าอินเดียดุกว่าสามเท่างูเห่าไทยกัดแขนรัดแขนไปโรงพยาบาลทันงูเห่าอินเดียกัดปุ๊บล้มตายเลยไม่ต้องกลัวนะครับงูจะกัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ตายโอเคไหมครับปันไม่ตายโอเคไหมไม่ตายที่นี่ครับกลับไปตายที่บ้าน เอาจริงๆนะพี่ไม่ได้ล้อเล่นยื่นมือไปตึงๆครับเดี๋ยวพี่จะเป่าขลุ่ยถ้างูดิ้นให้รีบบอกพี่ห้ามโยนห้ามวางห้ามปล่อยเดี๋ยวงูลงไปกัดคุณแม่โอเคไหมครับพร้อมไหม
พร้อม
มีอะไรจะบอกกับแม่เป็นครั้งสุดท้ายไหมครับ ไม่มีคุณแม่น้องมีประกันไหมครับ มีไหมฮะรอรับเงินสักครู่ครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ ปรบมือดังๆเป็นครั้งสุดท้ายให้กับเขา ตลอดเลยครับคนดูเพียบเลย ปรบมือไม่เกินสามสิบคนครับที่เหลืออย่างนี้ครับ ชั้นสองเราละชั้นสองครับระเบียง ไม่เอาเลยครับแบบนี้ไม่เอาเลยปันพี่ถามตอบพี่ดังๆนะครับโอเคไหมเป็นคนประเทศไหน
ไทย
น้องเป็นคนไทยครับผมก็เป็นคนไทยคนดูก็เป็นคนไทยคนไทยปรบมือกับคนไทยด้วยกันดังๆ พี่เอาจริงนะครับไม่ล้อเล่นนะครับปันถ้างูดิ้นให้รีบบอกนะห้ามโยนนะครับห้ามวางห้ามปล่อยมองไปข้างหน้ายื่นมือตึงๆจ้องไว้ถ้าเห็นแล้วให้รีบบอกนะครับดูงูครับ ขอโทษครับผมงูอยู่ในนี้ครับอันนี้หนอน ตัวเล็กตัวใหญ่ครับปัน
ตัว เล็ก
ตัวอะไรมาเอาดูงูครับ ดิ้นไหมปัน ดิ้นไหมถามจริง ดิ้นไหม ดิ้นไหม จับแน่นๆดิ้นไหม ดิ้นไหมดิ้นไหมเริ่มครับยื่นมือไปตึงๆครับไม่ต้องกลัวนะ ดิ้นดิ้นแรงไหม ยังไม่ค่อยแรงนะมันจะค่อยๆออกมาเองครับดิ้นแรงไหม ยังเหรอถามจริงเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเครื่องดนตรีนะครับเป็นงูจากอินเดียครับแต่มาอยู่เมืองไทยนานแล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับเสียงขลุ่ยผมขออนุญาตใช้เครื่องดนตรีเป็นของไทยครับ ต่ำลงนิดนึงครับ โอเคมองไปข้างหน้าพร้อมไปจัดมา ดิ้นไหมปัน ถามจริง ไม่มีเลยเหรอ ส่งมาพี่ถือเอง ปันเป่า เดี๋ยวก่อนพี่ไม่เน้นเป่าพี่เน้นเอวดู ดูเอวอ่าอ่าอ่า ถอยหลังหนึ่งก้าว พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อม
พร้อม โรงเรียนนี้ออกรอเรือชัดมากอีกครั้งพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปปันพร้อม เอาเอาเลยเอว เป่าด้วยอ๋อไม่ได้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 เอาตัวอย่างไอ้ไอ้ไอ้ มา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 เนี่ยเดี๋ยวดูตัวอย่างพี่มีตัวอย่างให้ดูนะ ถอยหลังหนึ่งก้าวปันเดี๋ยวพี่เอาตัวอย่างให้ดูไอ้ครับเดี๋ยวน้องให้เดี๋ยวพี่ให้พี่ไอ้ทำให้ดูนะครับโอ้ย แต่ เอาหน่อยหนึ่ง อ่ะพร้อมนะครับดูตัวอย่างนะเดี๋ยวปันดูเอวพี่เขานะครับ พร้อมไหมครับไอ้ พร้อมไป ดูเอวดูเอวดูเอวพี่เขานั่นเป็นไง นั่นเป็นไง ดูเอวดูเอว นั่นดูมืออ่ะ นั่นเห็นไหม ดูดูนั่น นั่น นั่นพอ อ๋อ โอเคไหมฮะเข้าใจนะพร้อมไหมครับอ่ะส่งแคนให้น้อง แต่คุณเกลียดมึงจริงๆเลย เรียกมึงมาแย่งซีนชัดๆพร้อมไหมครับถ้าไม่ได้พี่เรียกแม่ขึ้นมานะ อย่ามาใกล้ๆครับคุณแม่เตรียมตัวนะครับ แม่ดูท่าดูท่าดูท่าพร้อมไหม
พร้อม
พร้อม ไป หมุนหน่อยเอวหมุนหน่อยว้าวเอามือ ไปเอว ย่าจ้า สุดยอดมาก ว้าว เป็นไง ว่าข้างนู้นหน่อยข้างนู้นหน่อย ว้า พอดิ้นแรงแล้วดิ้นแรงแล้วพอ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 ถือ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 ส่งแขนไหมพี่ จับแน่นๆเลยดิ้นแรงแล้วครับ จับแน่นๆสองมือยื่นมือเป็นตึงเหมือนเดิมขยับไปข้างหน้านิดนึงเด็กๆจ้องดูดีๆนะครับ ดิ้นแรงนะครับดิ้นแรงแล้วไม่ต้องกลัวนะยื่นมือเป็นตึงๆดิ้นแรงมากไหมแรงมากครับไม่ต้องกลัวนะแรงมากไหมครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะจับแน่นๆเลย เริ่มเห็นหางครับไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัวเลย ห่างๆเห็นหางไหมครับไม่ต้องกลัวห่างๆหน่อยพี่กลัว จับแน่นๆ จับแน่นๆเลยไม่ต้องกลัว เห็นหางแล้วครับ ขอโทษจริงครับ น้องทีมงาน พอดีก่อนทำการแสดงผมเอาลูกกบครับตัวเล็กให้งู ทีมงานกลัวครับไปล็อกผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะตายไหมว้าย ไปว่าไปว่า อ่าคุณแม่ครับน้องเยี่ยวแตกครับผม ล้อเล่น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 เลยล้อเล่นเลย อ้าวคนสวยหนูขึ้นมาเอาของรางวัลด้วยเร็ว มามามายืนใกล้คู่กับพี่เขาขยับไปหน่อยนึง หันหน้าหาคนดูค่ะอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
หมาค่ะ
หมาค่ะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะพี่รอเสื้อแป๊บนึงนะครับผม มาเลยฮะ เอาเอาเอา พร้อมนะครับ ใครเร็วใครได้นะใครอยากได้ของรางวัลก่อนยกมือโอ้โหหนูไวกว่าหนูรับก่อนเลยคนละชิ้นกับพี่เขานะคะ ดีใจไหม โอเคค่ะนะปานามานี้เอาปานานี้ หนูดีใจไหมตอนนี้ ดีใจไหมคะอ่าหนูรับก่อนเลยปรบมือให้น้องสาวดังๆสักครั้งหนึ่งครับผมคนสวยเชิญค่ะ โอเคครับตอนนี้ปัน วี ไอ พี เลย เอาไหม สองพันห้าร้อย บาทครับเอาไหมครับปัน เอาไหม สองพันห้าร้อย บาทเอาไหม เอาไหม ปรึกษาแม่ก่อนเอาไหม ให้ฟรีๆเอาไหม
เอา
เออ คิดอะไรของมันอยู่วะ อันนี้ปันขอบคุณคนดูนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ให้แล้วปันขอบคุณคนดูครับยืนตรงนี้ตรงกลางครับปัน ขอบคุณคนดูครับปัน ขอบคุณคนดูไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แสดงว่าคุณแม่ไม่ได้สอนใช่ไหม คุณแม่สอนแบบนี้เหรอครับ คุณแม่สอนให้ขอบคุณคนดูแบบนี้ใช่ไหมคุณแม่จำผิดแล้วดูพี่ขยับไปยืนตรงนี้ นี่นี่นี่ขยับไปยืนข้างๆเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะครับแล้วทำตามนะโอเคไหม ขอบคุณคนดูครับปัน เชิญนะ อ่ะ อันนี้ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่ ยืนขึ้น ถอยหลังไป หันหน้าหาพี่ ถอยหลังไป ถอยหลังไป หันหน้าหาพี่ตอนนี้พี่ขอบคุณปัน ยืนตรงกลาง อะไรนะอ๋อคนดูเขาขอมาปันปันเคยดูเขาเดินแบบไหมครับ
ไม่เคย
อะไรนะ
ไม่เคย
ไม่เคยถ้าพี่จะให้เดินแบบรอบเวทีหนึ่งรอบเนี่ยปันทำได้ไหมครับ ทำได้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ลองดูก่อนไหมเอาตัวอย่างไหม เอาตัวอย่างนะ ปกติตัวอย่างเนี่ยจะเป็นแบบอ่าน้องๆหรือคุณแม่ครับเดี๋ยวรบกวนเดินให้น้องดูสักรอบหนึ่งได้ไหมครับผมตบมือกดดันคุณแม่น้องเออน้องปันครับผมเชิญนะคุณแม่ ปันถอยหลังหนึ่งก้าวเดี๋ยวให้แม่เดินให้ดูหนึ่งรอบทีมงานครับเอาอันนี้ลงเลยนะ คุณแม่ครับเอาแบบเมื่อตอนสมัยเป็นสาวๆเดินอวดพ่อนะครับผมเชิญฮะคุณแม่จับกระเป๋า มือข้างนี้ยกครับแม่ ยิ้มให้สวยที่สุดเดินรอบหนึ่งครับผมปรบมือให้แม่น้องปันครับ สุดยอดมาก สวยมากเลยนะฮะโอเคอ่ะปันรอบหนึ่งทำเหมือนแม่ครับ สุดยอดมากเลย อ่าปันยืนตรงกลางคุณแม่รบกวนฝั่งนี้ครับ ตรงนี้ฮะ อ่าสักครู่ครับ อันนี้คุณแม่ด้วยครับ ข้างเดียวก็ได้ครับแม่ไม่เป็นไรครับกอดคอลูกชายไว้ ปันปันครับถือครับถือฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรูปครอบครัวสักครู่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเชิญคุณแม่ก่อนเลยนะฮะเอากระเป๋าให้น้องด้วย เชิญฮะปันปันตอนนี้เอาจริงๆเลยขอบคุณคนดูเดี๋ยวนี้พี่ขอชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับเด็กชาย
ปั้น
เอาชื่อจริงครับผมนามสกุลจริงคุณแม่ตั้งชื่อสั้นๆเลยครับปันอย่างเงี้ยนะ เอาชื่อจริงครับเด็กชาย
ปั้น
พี่บอกให้เอาชื่อจริง ชื่อจริงนามสกุลจริงเด็กชาย
ปันรัตนวงศ์พิบูล
ปรบมือให้เขาดังๆครับผมเชิญ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ ดังให้ไทยประกันชีวิตครับอย่าเพิ่งไปไหน โชว์ชุดต่อไปรออยู่รอบนี้หมดหน้าที่ผมแล้วปรบมือดังๆ